อ่ะ
ตอนนี้ถึง
กดปุ่มแดงใช่ไหม
เสียมเรียบ กดยังเนี่ย
กดแล้วกดแล้ว
ตอนนี้ถึงเสียมเรียบแล้วครับเดินทางออกมาตั้งแต่แปดโมงเช้าใช้เวลาไม่ถึงสี่สิบห้านาทีถึงแล้วตอนนี้กำลังจะมาทำบัตรถ่ายรูปเตรียมเข้าไปเที่ยวนครวัดนครธมบรรยากาศโดยรอบใช้ได้สวยอากาศไม่ร้อนจนเกินไป น้องสาวผมมาสองครั้งแล้วครับเนี่ยเอ้แต่ทัวร์ที่ทัวร์ส่วนตัวนะ มีอยู่ประมาณแค่หกคนเอง
อ่ะเราไม่ต่อ
เหมือนกับเป็นกันเองมากเดี๋ยววันนี้จะไปเที่ยวฮาริฮาราไลก่อน แต่ต้องถ่ายรูปทำบัตรไม่งั้นเดี๋ยวเขาไม่ให้เข้า เดี๋ยวถ่ายน้องสาวผมบ้างไหมเนี่ย
ไม่ต้อง
<laughs> นี่มาโตละเมาะมาโตละเมาะ
แปลว่าอะไร
มาโตว่ามอเตอร์มอเตอร์ไซค์ละเมาะว่ารับจ้างมอเตอร์ไซค์รับจ้าง มอเตอร์ไซค์ห้าง
อ้าวเขา
ตอนนี้กำลังจะไป ล่องทะเลทราย นี่อันนี้คนขับกำลังปล่อยลง อันนี้อีกฟากหนึ่งอันนั้นนั่งรถเล่นซาฟารีอันนี้ขี่เขาเรียกอะไร motorbike เหรอ
แล้วยังไงต่อ
แถวสระบุรีก็มีแต่มันไม่มีทะเลทรายให้ขับอ่ะมันเล่นอย่างเงี้ยมันกว่าชนิดาจะขับไหมเนี่ยคันเล็กนี่หนึ่งขับเลย
ไม่ โอ้
ใส่หมวกกันน็อกหล่นลงมาไม่เป็นไรครับแขก
มีใหม่กันหนึ่งแล้ว
<laughs>
อ่า
ผู้หญิงก็ขี่ได้มันไม่ยาก ไส้เส้ยคลอนหมด
น่า น่าเล่นน่า
น่าเล่นไหม
น่าเล่น
อ่าไป